สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับ วันนี้ ก็มาซ่อมเครื่องอะไรนะพี่
ทำทำทำกาแฟสด
อ่าเครื่องชงกาแฟสดนะครับ เครื่องชงกาแฟสด อาอาการก็คือไม่หือไม่อืออะไรเลยนะครับก็เสียบไฟไปเปิดไฟเหมือน no power เลยนะครับ อันดับแรกตามที่เรา ตรวจเช็คนะครับ เบื้องต้นก็ตรวจเช็คความต้านทานที่ ขั้วไฟเข้าตรงนี้เลยนะครับ ขั้วไฟเข้าตรงนี้ แล้วก็เปิดสวิตช์ไว้ด้วยนะครับ เราก็เช็คความต้านทานด้วยมัลติมิเตอร์แล้วเล้ง ความต้านทานไปแล้ว ปรากฏว่าความต้านทานสูงมากนะครับ เหมือนกับว่ามันขาดนะครับ ก็ให้วินิจฉัยไว้ก่อนว่าอาจจะเกิด มีอุปกรณ์อะไรอุปกรณ์หนึ่งขาดอยู่นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้ มัน เป็นอุปกรณ์ที่ทำความร้อนนะครับ ต้องมีกระแสไหลผ่านสูงอยู่แล้วตามตามป้ายของเขาก็บอกไว้นะครับคราวนี้เราก็ค่อยๆไล่มาเรื่อยนะครับ จากสวิตช์มาข้างล่างนี้นะครับ มาผ่านขึ้นมาข้างบน ก็ปรากฏว่าน่าจะเป็น สายเส้นสีน้ำตาลนี่นะครับ มันไม่มันไม่ย้อนกลับมานี่ฮะเดี๋ยวโทษนะครับ นะสีน้ำตาลเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เราก็จะมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนี่นะฮะที่มันอยู่ในท่อ ที่มันจะอยู่ในท่อสายยางนี่นะครับ แล้วก็วนมาออกสายสีน้ำตาลเส้นนี้ วนกลับเข้าไปเนี่ยครับ เนี่ยฮะตัวนี้แหละครับ อาจจะเป็น อุปกรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ถ้าผมเดามันก็คือน่าจะเป็นเทอร์โมฟิวส์ครับ อาจจะขาดอยู่ ก็เลยทำให้ เป็นเป็นตัวป้องกันความร้อนเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจากการใช้งานนะครับความร้อนมาก แล้วเทอร์โมฟิวส์ตัวนี้ขาดขาดปั๊บหลังจากนั้นปั๊บก็เครื่องก็จะใช้งานไม่ได้เลยนะครับ อาจจะเป็นเช่นนี้นะครับ เดี๋ยวให้ผมถอดออกมาพิสูจน์ทราบด้วยซะก่อนเลยนะครับ วัดด้วย มัลติมิเตอร์ก่อน แล้วเดี๋ยวจะ ติดตามกันต่อไปครับสวัสดีครับ ครับผมหลังจากอ ถอดเจ้าตัวท่อหุ้มออกมาแล้วนะครับ เราก็มาพบกับว่าอ๋อนี่มันคือเทอร์โมฟิวส์นี่เองนะครับ เทอร์โมฟิวส์ตัวนี้มันก็ได้ขาดไปแล้ว นะครับ เพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามช่องของผมนะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าเผื่อเจอ เครื่องอะไรนะฮะชงกาแฟสดอ่าเครื่องชงกาแฟสดนะครับโอ้แบบอาการ no power คือไฟไม่เข้าเลยนะครับแหมอาจจะลูบปากเลยครับตอนนี้ อย่างน้อยๆก็ อ่าพอจะซ่อมให้เพื่อนเพื่อนสมาชิกได้แล้วกันนะครับนี่ครับนี่คือหน้าตาของ เทอร์โมฟิวส์นะครับ อ่า โอเคนี่ก็ใช้วิธีการซ่อมด้วย ด้วยการใช้มัลติมิเตอร์แล้วก็วัดความต่อเนื่องนะครับ
ฮัลโหล เอ๊ะว่าอะไรพี่มีอะไรพี่
นะครับผมขอบคุณมากครับติดตามต่อไปครับ
ผม